สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะวันนี้ ทางผมว่าจะไม่ได้มาก็พอดีรีบมานะมีงานเยอะนะครับมา test ลูกค้านะฮะช่วงเช้า นะครับ ที่ได้มา test เพราะว่าอยู่ใกล้กันนะฮะห่างกันอยู่80 กิโลนะครับผมวันนี้อยู่บ้านโนนดู ตำบลบ้านไทยอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็มา test นะฮะนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มาลองล็อก มา test แล้วก็มาแก้ ตัวล็อกไฟฟ้านิดหนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอ ลูกค้า test นะครับ เมื่อคืนนี้เราไลฟ์สดไปที่หนึ่งแล้วนะครับ ภาพไม่คมชัดไม่สมจริงนะฮะเดี๋ยววันนี้กลางวันเลยก็มา test นะฮะ นี่นะครับผมถอยนะฮะ ลองให้ เจ้าของรถนะครับ ลองนั่งดูกับช่างนิวแล้วก็ บอกวิธีขับนะครับผมเพราะยังไม่เคยลองนะฮะรุ่นนี้นะครับ คันนี้เป็นรุ่น 1.6G นะครับผม เกียร์ออโต้ปี 55 นะครับใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับ รุ่นระบบดิส4ล้อถุงลมนิรภัยคู่นะครับ เกียร์แล้วเรียบร้อยนะครับผม มาเลยครับมาเลยนะฮะมาเลยนะครับ มาเลยนะครับมาเลยมาเลย เดินหน้านิดนึง ยาวเลย ยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย นี่ก็เป็นการเทสนะฮะทดสอบนะครับ เนียว เนียวเนียว ครับพาเทสรอบหนึ่งนะครับ สต็อปไปก่อนนะครับ มาแล้วนะฮะ เข้ามาเลยครับ เปลี่ยนพูดแล้วครับนะครับ ดูสวยงามนะครับผมนะฮะ หน้าเดิมหน้าแบบหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังรับกันหมดเลยสวยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับที่กดติดตามทางช่องด้วยดีเสมอมานะฮะวันนี้เราอยู่บ้านนนดูนะครับ วันจันทร์นี้จะเดินทางไปจังหวัดน่านนะครับผมเป็นเดินทางช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็ว่าน่าจะเข้ากรุงเทพนะครับไปเอาอะไรนะครับ ไปเอาอะไรไปซื้อปั๊มนะฮะปั๊มดีเซลนะฮะน่าจะ ของ พี่สุนทรโคราชนะฮะ จะไปซื้อปั๊มโซล่ามานะฮะ แรงดันน้ำ ปั๊มโซล่านะฮะ ของพี่สุนทรอันนี้ของ เรามา test นะฮะ test ให้ลูกค้านะครับอยู่บ้านนนดูนะครับ ตำบลทับไทยบ้านทับไทยอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับนี่ ลองขับนะฮะลองขับแล้วก็ลอง test ให้นะครับเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับก็ นี่นะครับ เป็นไงครับ ลองเบิ่งแล้วไป ฮะ ฮะ โอ้ผมท่านได้ขับอยู่ป่ะ เอาให้เราลองเบิ่งให้เราลองเบิ่ง อันนี้เป็นการ บอกวิธีนะครับ อันนี้เสียงพัดลมนะครับพัดลมทำงานนะครับ อยู่บรรยากาศนะครับก็ถ้า ให้ เจ้าของเพิ่นลองขับเบิ่งนะครับ ไม่ได้ครับ นะครับผม เป็นการ test นะครับผม test นะครับ เดี๋ยวไปลองครับเดี๋ยวจะขึ้นไปนำเพิ่นนะครับผม เอาเชิญครับเชิญ บอยเพิ่นครับว่างเท่า ธนัดเด้อ <coughs> ขอแหวนอยู่ครับนิดนึงเพิ่มความรัวนะครับ อันนี้คือมาทดสอบนะฮะ เพดานสวยนะฮะใสกิ๊กเลยนะครับ
จัดเบาะดึงใส่ จัดเบาะได้นี่ข้างหน้าก็ดึง เลื่อนเข้ามาหา ก็ได้ถ้ามันบ่พอดี หรือมัน
โอเค
สูงต่ำก็ฟังพุ่น
อืม
ปรับดึง
ตัวยาวๆสุดสูงต่ำ
ข้างหน้านี่ก็ดึงขึ้น ข้างหน้าก็โยกโยกเบาะมันสิขึ้นสูงไปเลย
โอ้โอ้โอ้เอาสำนีละ
ครับเอาเบรกมือลงก่อนนะครับผมเบรกมือ
เหยียบเบรกเหยียบเบรก เหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกก่อนครับมา
เหยียบเบรก
เอาไว้ตีนหนึ่งครับผม
นั่นแหละเอาเบรกมือลงปึ๊บเอาเกียร์ N
เข้าเกียร์ครับตบเกียร์ลงมา
เอา
โอ้อันนี้ต้องเหยียบอยู่นะ
ดึง เหยียบเบรกครับเหยียบเบรกเหยียบเบรกตลอดเวลาเปลี่ยนเกียร์
ครับเหยียบเบรกไว้ก่อนครับผม
เขาเอ็น
นี่ N
ลงมาเลยตบเกียร์เรียนครับผม
ดึงลงมา ดึง นะครับดีแล้ว
ปล่อยเบรกเลยครับผม
ปล่อยเบรก
โอ้อันนี้พอแล้ว
ปล่อยเบรกนะครับเหลียวคันเร่งมานี่
ครับปล่อย ไม่ต้องเหยียบปล่อยปล่อย
ปล่อยไปเลยมันก็เรียนแล้วครับผม
นั่นแหละ ขึ้นมาครับ เอาแถบบ่ต้องแตะคันเร่ง
คือขับคือกันกับวีโก้นะครับผม
อย่าลงไปใส่เกียร์นะ
มันเปลี่ยนเอง
อืม อืม
ครับต่อไปวีโก้ว่าที่เศร้าอยากขับผลแล้วครับแต่ไม่ได้ขับติดแล้ว
โอ้โอ้โอ้นี่นี่
ทุกรอบที่เราเปลี่ยนเกียร์เราต้องจอดเหยียบเบรกก่อน
โอ้ นี่เนาะ
เราต้องเหยียบเบรกนำจะลืมบ่แม่นแตะคันเร่งพร้อมเปลี่ยนพร้อม
ถ้าเฮาสิผ่อนรถเฮาก็บ่ต้องเหยียบคันเร่งนะ แล้วก็แตะเบรกน้อยนึงแตะปล่อยแตะปล่อยจังซี่นะครับ คล่องแล้วเพราะว่า ทักษะในการขับวีโก้มีแล้วนะมันก็ง่าย ทางบ้านเพิ่นนะเป็นคนลาดยางหมดนะครับแถวบ้านผมนี่
นั่นน่ะ สิลงผมสิลงไปเลย ทางเปิดเป็นไดทางหนทาง
ก็บ่ปานนี้บ่ส่ำนี้ดอกครับทางบ้านมันยังหลุมหลายอยู่
อ๋อ เพิ่นได้
<laughs> อันนี้ก็ถือว่าดีกว่าทางบ้านหลาย
เพิ่นได้สสประชาธิปัตย์นะ
ครับผม
ประชาธิปัตย์หัวคะแนนแถวนี้ก็เลย
ครับผม
เขาก็เหมาเลยแค่นี้
ลองแค่นี้บ่ครับนี่
ครับแค่นี้ละ
โอ้
คือแล้ว เหลือแต่ตัวอื่น
<laughs> ครับผม
เอออีหยังก็คือ
ไป
ถอยก็ลองเบิ่งนะครับผมก็ถอยกับโต๊ะ
ถอยถอยกันเนาะเออ
เหยียบเบรกเหยียบเบรกเลย
อาครับผมเหยียบเบรกครับ
เหยียบ
เหยียบเบรกเหยียบเบรกเอา
ครับ
เหยียบเบรกให้สุดเหยียบเบรกให้แน่น
แล้วก็เข้าเกียร์นะครับผม
เออเดี๋ยวจะบาทนี่
เกียร์ขึ้น เดินขึ้น
ดันขึ้น
เบรก
นั่นแหละครับผมถอยบ่นี่เบิ่ง
แล้ว ปล่อยเบรกบัดนี้บ่ต้องแตะคันเร่งปล่อยเบรกซื่อ
เบิ่งกระจกบ่นี่ เบิ่งกระจกเจ้าถอยเนี่ยเบิ่งซ้ายขวาคือเจ้าวีโก้นั่นล่ะครับผม
บ่ต้องแตะคันเร่งนะครับปล่อยซื่อพอแล้ว
เดี๋ยว ปรับกระจกก็ได้บาทนี่
ฮะ
ให้มันลง
หยุดเกียร์ให้มันว่างก่อนเด้อครับผมหยุดเกียร์รถว่างก่อน
เดี๋ยวจะปรับกระจก
ให้มันลงบ่
ให้มันลงให้มันลงก็เห็นหรออีก อีก
นี่ปรับกระจกข้าง
อืม
ได้บ่
มันแสดงว่าเขาคนเตี้ย อันที่ทิศทางนี่บ่
R L L ซ้าย L ขวา
อ้าอยู่อ้าขวาเอวใส่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ซ้าย
ครับผมครับผม
ซ้ายขวาที่นี่
R ดิ
อ้าครับ
ตัวนี้ฝั่ง R นี่
นี่ L โอ้ L R อยู่ใกล้ๆตา
ครับครับผมครับนั่นแหละครับ
กดปึ๊บปรับลงมานี่
อ๋อนี่เนาะ
ครับ
วันนี้ก็ลง
กดสี่ กดลง
อืม
ตำแห้งแล้ว
เออตำแห้ง
กดขึ้นนะ
อืม
หักเข้ามาหาตัวกะกด
เอาเขาตอนนี้
ครับ
กดมันจะมีเรือนไทยเรือนขวานะครับ
เลื่อน นะ
อืม
ครับ
โอ้ยพอแล้วครับพอแล้ว
ทางนี้มัน
เอานี่จังหน่อย
ทางนี้ก็กด L
อืม
หัก L
วันนี้ก็ลง
มันมีอันนี้ได้ตัวหน่อยๆให้แนมอยู่
โอ้
เอาปรับขึ้นบ้างเนี่ยบัดนี้
โอ้
กดมาเอวก่อน
กด L ก่อน
อืมอืมนี่
เออนั่นแหละครับ
เนี่ย
ขึ้นตามโพด
เออ
ตำโหดเนาะ ไปเบิ่งตัวใหญ่บ่เบิ่งตัวน้อยเลย โอ้ยประมาณนี้อะเนาะ
ครับผม
อืม
เอาตามที่สะดวกเก็บที่ว่าเหมาะสมกับเฮานะ
แล้วก็เข้า เอาให้มันเหมาะกับเฮา
เอ็นเนี่ยคือมันหยุดแล้ว
ว่างแม่นครับผม
เอ็นว่าง
อืมวันที่นี่เขาสิไป
เวลาเราหยุดรถอีหลีเราต้องขึ้นให้มันสุดเลย
ขึ้น
อืม
เวลาหยุดให้หยุดรถอีหลี
ครับวันที่
บัดนี้ไปตัว
สมมุติสิไปหน้า
ไปหน้าตกลงมาครับผม
ไปไหนก็ดึงลงดึงลง
ตัวนี้
ตกลงมาเออแล้วก็เลื่อนไปอีกรอบนึงวนอีกรอบนึงก็ได้
แถมอีกรอบเนาะ
รอบอีกรอบมันก็ได้ครับ
ให้มันคล่อง กระจกเฮาก็ปรับให้มันสมดุลพอดีกับเฮาอ่ะ
ครับ เออเบิ่งบานใหญ่เบิ่งบานน้อยท่านนี่อันนั้น อืม เป็นคือห้อง
คัดเข็มขัด
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว บ่ได้มีหยัง อืม ตัวนี้เป็นอีหยังนี่อันไฟนี่
ไฟประหยัดน้ำมันครับตัวเขียวๆ
นี่เนาะ
ครับผม
อ๋อมันจะขึ้นเองเลยเนาะ
เป็นโหมด
มันจะขึ้นเองมันสิเวลาเราเหยียบมันก็สิหายบางถ้ามันเราเล่นช้ามันก็สิขึ้นครับ
ไม่ได้ไปแตะอีหยัง อืม อ๋อครับครับครับ
ครับ ทางเขาเอิ้นโหมดประหยัดน้ำมันครับ
อืม อย่างอื่นกับผมมีหยัง มีมาทุกอย่างแล้วค่อยๆเบิ่งเอา
ครับ
อืม
อยากให้หล่ออยากให้งามก็ซื้อจอ Android มาใส่
อ๋อ
ครับมันก็สิฟังหมอลำฟัง YouTube ได้หมดครับ เล่นรับโทรศัพท์ได้หมดเลย
คัน ซื้อจอมาใส่เหรอ
4,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาท
ให้ไผเฮ็ดวะเนี่ย
<laughs>
โอ้น้ำร้านก็ได้เห็นบ่
แม่นนำนั้นก็ได้มันสิแพงแหน่6-7
อ๋อ
พันพู้นแหล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าแม่นว่างก็ขี่ไปหาผมก็ได้เออขี่ไป
โอ้โอ้เข้าใจเข้าใจแล้วบัดนี้
อืม ครับ
ที่ไปใส่ให้ก็ได้
บ่ไกลดอก 80 กิโลหนึ่งจากนี้ไป
เอาจัง
มีเงินก็โทรมาบอกได้ให้ผมสั่งมาให้ก็ได้มั้งถ้าแม่นเอากรอบนำมันก็สิตก 5,000หน่อยๆนี่ล่ะ
เออ เออ เออเออเออจังซั่นละเอาเข้าใจเข้าใจ
ครับ ครับครับผม
ติดมือเดียวแม่นบ่
โอ้ยใส่บ่พอ 10 นาทีดอก
เออแป๊บเดียว
โอ้ย
แต่แป๊บเดียว
ใจเย็นใจเย็น
เอาใส่กล่องนำพร้อมใส่กล่องถอยพร้อม
อืมอืมอืม
นี่นะครับ
เอาแต่จอเท่าไหร่งบ
มันต้องมันถ้าแม่นเอากรอบนำมันก็อยู่มัน5,000น้อยๆนี่แหละแต่เอากรอบมันมีเขาแถมมาอยู่แต่มันบ่งามแหมกรอบที่เขาแถมมามันผมว่ามันบ่ค่อยงามมันต้องซื้อกรอบใส่จักหน่อย
เนี่ยน่าจะไปเหยียบคาดเหรอเนี่ย
เอาตีนเดียวเด้อครับเด้อครับผมต่อไป
มาที่นี่ก็ไปตัว
หยุดรถบ่นี่หยุดรถ
หยุดเลยเนาะ
นั่นแหละครับผม
นี่
หยุดขึ้นไปให้สุดอันนี้คือหยุดรถ
อืมโอ้มันสิ
ดึงเบรก
ตำแหน่ง
ลงออกมาเลย
ปึ๊บ
ครับผม
ก็วันนี้ก็หยุด
ครับผม
ผมก็ปล่อยด้วยเนี่ย
ครับปล่อยเลยครับผมบ่มีเรียน
อืม
ครับ
จบแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับ
นี่แต่กระจกอยาก จับกระจก สมมติว่าเขามานางลังสี่แล้วมันว่ารถมันล็อกเองเนาะ
ครับ
ครับล็อกอัตโนมัติ
เออรถเองล็อกอัตโนมัติ วันนี้ถ้าเปิดผมก็ไม่ได้แตะหยังผมไปเปิดอย่างเดียวเปิดประตู
แม่นบ้านนั้นเปิดดึงดึง
ครับผมบ่กดล็อกกันมีกดล็อกนี่ขวามือเห็นบ่ข้างๆน่ะ
ด้านนั้นบ่แม่นมันดึงได้บ่
เออ
บ้านนั้นมันดึงได้
เออเออ
บ้านเดียว
อ๋อ
แต่ว่าคนอื่นมันก็ได้หมด
บ้านนี้มันบ่ดึงบ่ได้ครับ
จะกดล็อกนั่น
มันต้องกดล็อก กดกระจกนี่เด้
โอ
เออ
ล็อก้
ครับ
ตัวนี้คือสิได้ล็อก
เวลารถขึ้นนั่งนี่ปุ๊บมันจะล็อกทั้งหมดเลย
แม่นครับผม
ครับล็อกเองรถแล่นล็อกเอง
อืม บัดที่นี่อ๋อโอเค
จะปิดประตูมันบ่สนิทจะปิด
เวลาเขาดับเครื่องมัน ดับเครื่องปุ๊บมันสิอันนี้
แต่เห็นไฟมันโชว์ในหน้าปัดบ่นั่น
ประตูบ่สนิท
เออประตูบ่สนิทปิดประตูออกมาใหม่
อ๋ออ๋อ
ประตูเบรกมือ
เออ
จังสิเนาะโอเค
เออนั่นแหละครับผมเบรกมือมันค้างนี่เพราะว่ามันทันได้เอาลง
เออ
มันเลยโชว์
มาที่นี่เปิดออก
เออนั่นแหละครับผม
เปิดออกปิดประตู ดับเครื่องเลยเนาะ
ได้ครับแม่นครับถูกต้อง
โอเคเนาะ
ปิดแอร์
ปิดแอร์ลำ เวลาดับเครื่องยนต์ทุกครั้งเราปิดแอร์ด้วยนะครับ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาต พักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่บ้านนนดูนะครับเมื่อคืนนี้ก็มารอบหนึ่งแล้วนะอันนี้ เป็นรอบเช้านะครับผมนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่ายังไม่เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ เรา จะหยุดทำการถ่ายคลิปไว้ที่นี่ก่อนนะฮะ เดินทางกลับบ้านนะครับมีภารกิจวันนี้มากมายเลย จะวิ่งไปซื้ออะไรให้พี่สุนทรทางโคราชด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะ ขอบคุณครับ